ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้ควันตรงไปหนึ่งตัวนะครับเป็นคู่ระหว่าง อาร์ บี ไลซิกเจอกับวอตบัวนะครับผมได้ฟันธงให้ต่อ อาร์ บี ไลซิกไปในราคาหนึ่งลูกนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมเสมอกันไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีบอลสดตัวหนึ่งอีกหลายตัวที่ผมให้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมาสี่วันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับส่วนบอลเต็งตามคลิปต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับพลาดบวกต่อเนื่องสามวันติดๆไปนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับยังมีครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้หนึ่งคู่นะครับเป็นบอลลาลิก้าสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างคิโรนาเจอบาร์เซโลนานะครับคิโรนาอยู่อันดับที่สิบสี่ของลีกนะครับส่วนบาร์เซโลนาอยู่อันดับที่สองของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาตีสามตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าบาร์เซโลนาเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ เจ้าบ้านอย่างคิโรนาสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาเสมอสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับเซบีย่ามาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับฟอร์มลงตัวแย่เลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับในนัดล่าสุดบุกไปแพ้แอตเลติโกมาดริดมาด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มรวมก็ยังดูโอเคนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างคิโรนาจะไม่บอบสี่ห้าหนึ่งนะครับตัวหลักๆก็จะมีฟานเบลทานโทมัสเลอมาและก็ไบอันคิวนะครับส่วนทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาก็ไม่บอบสี่ห้าหนึ่งเหมือนกันนะครับนำทัพมาโดยเฟมินโลเปสลามินยามาลและก็โรเบิร์ตเลวันดอฟกี้นะครับสำหรับเกมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบาร์เซโลนาเปิดราคามาต่อลูกครึ่งนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนามากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้บาร์เซโลนาดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อบาร์เซโลนาไปในราคาลูกครึ่งนะครับยังมีครั้งนะครับฟันธงให้ต่อบาร์เซโลนาไปในราคาลูกครึ่งนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ